สวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องอาจารย์มาพบมาพ้อกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม ก็มาออกหมายคือเก่านะครับผม กับทีมงานเฮามากหน้าหลายตานะครับมื้อนี้ นะครับ ท่านแรกอาจารย์ทรายนะครับผม อาจารย์ทรายเอาตัวใดก็ซื้อนกเจ้าได้แล้วบ่
เจ้าดิวน้อย
<laughs> คือเปลี่ยนชื่อไปเรื่อย <laughs> อาจารย์เตี้ยนะครับผม สเตตัสคือเก่านะครับผม
สายเหลือง
ท่านต่อไปกับพ่อใหญ่หุ่นมาเดชนะครับผม เจ้าหยังก็
เจ้าข้าวคั่ว
เบิดปีเบิดชาติมีแต่ข้าวคั่วอย่างเดียว
นกหมานเนาะ ถือไว้
ท่านต่อไปก็อาจารย์สมแบะนะครับผม
ย่านแต่เสียอีกเอา
ย่านแต่เสีย
นี่ อันนี้คือกันแหละ คุณบ่มีนะครับผม กำไรคือเก่าคือเดิม
ขาดทุนเบิดปี
ส่วนผมก็มากับเจ้าฟ้าประทานนะครับผมมื้อนี้
อยากเบิด โอ้ย น้ำโป่ง
เหี่ยวใส่ส่งบ่
โอ้ย
น้ำใส่น้ำแข็งใส่เด้มันนั่น
เสียงกันไงกลุ่มเลยเว้ย
เอ๊ะ น้ำหมีเลย
โอ้ ฟ้าประทานคือฟิตกับหมู่เลยวะ มึงหลบตีนเขาอีกทีเด้อมึง บักฟ้าประทาน
ฟ้าประทานมา โอ้ย ขี้แดนไว้
เอามาลุ้นกันนะครับผม สำหรับหมายแรกมื้อนี้ ไผจะได้กำขานะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาชมตัวเฉลยนำกันนะครับผม ฟ้าประทานครับ โอ้ โคตรพ่อโคตรแม่ ตีคักตีเนี่ย มากับคลื่นหมานสายเซิงนะครับผม ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับผม จุดจั่วติดหัวเข่าเลยนะครับผม รอดยากนะครับผม ถ้าแบบนี้ ฟ้าประทานจัดให้นะครับ ฟ้าประทานสายหมานนะครับผม เอาลงมา สุดยอดนะครับผม เจ้าฟ้าประทานนะครับผม นกเฉลยเป็นนกเสียงหน่อยนะครับผม เสียงกลางลงนะครับผม ตัวน้อยๆ บ่มีคารมหยังนะครับ โอเค หลักแรกก็แหกหมานแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าฟ้าประทานนะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันหลักต่อไปนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานนะครับผม มีไผหมานบ่ละสำหรับหลักแรกนะครับผม ไปหาทีมงานกันครับ ตะหมานคนเดียวนะครับผม นมยันเป็นไงครับ หลักแรก เฮ้ย หนุ่มย่านกะจัดนะครับผม
จ่ายไปแล้ว บ่เคยยอมครับ
กำไรกะจัดนะครับผม เบิ่ง ได้ละ เย้ ของเจ้ากำไรนะครับผม
ได้บักเสียงหน่อย ได้บักเสียง
ลักนี่ ไม้นี่สามแต้มนะครับผม ฟ้าประทานก็ได้แต้มหนึ่งนะครับผม นี่ ฟ้าประทาน ถืกตีจนหลังเพิงเบิดเลย ไป
มาบักดอนหนึ่ง
กดไปสามแต้มนะครับผม สำหรับไม้นี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันไม้ต่อไปเลยนะครับ ครับผมอาจารย์ เดินทางมาฮอดอีกลักนะครับผม เจ้าฟ้าประทานไว้นี้นะครับผม นมย่านของสมแหวอยู่หั้นนะครับผม ของอาจารย์ชายอยู่นี่นะครับ จำชื่อนกคนบ่ได้นะครับผม ชื่อพิลึกแฮง ส่วนเจ้ากำไรอยู่ทางพี้นะครับ สเตตัสของอาจารย์เตี้ยอยู่นี่นะครับผม ผมอยู่กลางหมู่นะครับ เอาวัดหมานกันเบิ่งนะครับ ไปหาหม่องลี้หม่องส้นก่อนนะครับผม จั่งมาลุ้นนำกันครับ อาจารย์ ถืกนมย่านนอกนะครับผม นมย่านจัดนะครับผมอยู่พุ่น เอ้ย คักขนาดเลย นกมาทางนมย่านนะครับ คันนกมาทางฟ้าประทานนี่คือเสร็จฟ้าประทานนะครับผม เนี่ย <laughs> งึดหลาย นมย่านกดไปอีกนะครับผม ฟ้าประทานแห้วนะครับผม ลักนี่นะครับ โพนคู่บ่ได้ก็ยังบ่มาหาอยู่ ไป เดี๋ยวไปลุ้นไม้ต่อไปเลยนะครับผม ไม้นี่ถืกเข้านอกแล้วเฮา ลูกชายพอ โอ้ย ไปลุ้นไม้ต่อไปครับผม เดี๋ยวมีรอบสิไปแก้มือลักต่อไปอีกนะครับผม มากินข้าวนำกันนะครับผม พี่น้องอาจารย์ ระหว่างช่วงกินข้าวนี่ พ่อใหญ่หุ่นมาเดชเพิ่นเอานกไปใส่ไปหั่นนะครับผม บ่แฮงก็บ่ได้ นกป่าเขาเทียมมาเทิงหัวนะครับ เจ้าของเพิ่นกินข้าวกำลังได้สองคำไปยืนเฮ็ดโกโซอยู่ มาสองตัวบ่
บ่ ตัวเดียวมันบินออก บิน
เอ้า ลุ้นๆ มั้งนะครับผม เจ้าข้าวคั่วนะครับ ใส่ไปนี่ ส่วนพวกนี้บ่ได้ใส่นะครับ ใส่แต่ปิ้งไก่กับ <laughs> อูปลากับปลาแดกบอง เอา
ตอนนี้หิว บ่สนกับหยัง
เจ้าของนกกระจอบไปจอบ
ต่อ 11 มาลง แต่ว่า
มากินข้าวอิ่มก่อน ห่วย ห่วย
กินแล้ว
โอ้ย สองคำก็อิ่มหมดเลย
เตี้ยแน่
เอา
ลง
ลุ้นๆ นะครับผม เดี๋ยวข้าวคั่วจะจัดบ่แต้มนี่ ล่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม ไปแล้วครับ ไปจอบนำกันนะครับผม ข้าวคั่วจะจัดบ่จัดนะครับผม เดี๋ยวบ่เห็น หกแฮง ถ้าเบิ่งตันบินขึ้นละ เงียบแล้ว เงียบแล้วครับ น่าจะติดแล้วล่ะ เงียบทั้งนกต่อ เงียบทั้งนกป่า เออ งูสิงกินมันบ่ ฝนก็ตก พอฝนมัน
แท้ บ่เห็นฮอดนกตีนกเนี่ย
โอ้ย
หกแฮง
หกแฮง เหลียวบ่เห็นเลย
เซิงกันบ่
เซิง <laughs> สงสัยเซิงกัน เอา ลุ้นๆ เบิ่งครับผม น่าจะติดแล้วนะครับผม คุณพ่อเดชข้ามฝั่งน้ำไปแล้ว นี่น้ำคลองนะครับ แต่นกป่าตอนเห็นบินขึ้นอยู่ ย่างไปจนสิฮอดนกแล้ว ปึง ปึงบ่ปึง ปึงบ่ปึง ถือกะลาปานนี้บ่ทันบินขึ้นอยู่ คนจะย่างจนสิฮอดนกแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 5 เมตรเท่านั้น คันบ่ถืกก็คุบเอาโลดเด้อ ยังบ่ทันได้บินขึ้น ย่างไปฮอดจนเหลือประมาณ 3 เมตรนะครับ จะฮอดนก มันหกแฮง คือนั่งลงคือเก่า สงสัยเพิ่นถืกครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย บินแพรบๆ แล้ว ข้าวคั่วจัดไปหนึ่งแต้มครับ หลักนี้นะครับ ส่วนฟ้าประทานบ่ได้ใส่นะครับ คาดว่ากินข้าวอยู่ เดี๋ยวจะไปลุ้นนำกันอีกนะครับผม หมานแฮงมื้อนี้ ครับผมอาจารย์ สำหรับหลักนี้มีนกเข้าร่วมเจ้าฟ้าประทานนะครับผม ผมบ่ได้ตั้งกล้องนะครับผม มันฮ้อนแฮงนะครับ ก็เลยบ่ได้ตั้ง เดี๋ยวยังลุ้นนำกันนะครับผม จะร่วงบ่นะครับ มันนั่งหลีอยู่ในตารางเถียงเขา เจ้าฟ้าประทานใส่ไว้ซื่อนี้นะครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับผม ของอาจารย์ไส้ก็มีนกร่วมเหมือนกันนะครับผม ของอาจารย์ไส้นี่ ตอนนี้นกป่าถึงหัวเลยนะครับ สิร่วงแน่บ่ร่วงแน่นะ ของอาจารย์ไส้ก็ได้ ใส่อยู่ข้างกันนะครับ ของผมก็ร่วม ของอาจารย์ไส้ก็ร่วม แต่ของอาจารย์ไส้เป็นตาลงไวแฮงครับ โดดหน้าโดดหลังอยู่นกป่า เอาเบิ่ง ไผสิลงก่อนกัน โอ้ย พี่น้องอาจารย์เอ้ย บุญมีแต่กำบังนะครับ ถึงแล้วมานะครับ แล้วใหญ่เจออยู่เทิงหัวตอนนี้ นกต่อเงียบกริบ ฟังทางพี้ก็ฝนมานะครับ พุ้น เสียงฝนดัง <laughs> อู้ย ฝนใหญ่มากนะครับ นกก็อยู่เทิงหัว แล้วก็อยู่เทิงหัวคือกันนะครับ ฝนก็มาอีกวันนี้ โอ้ย บุญมีแต่กำบังนี่แหละครับว่า ของอาจารย์ไส้ก็ยังบ่ทันลงคือกันนะครับ ย้ายต้นย้ายไปย้ายมาอยู่ของอาจารย์ไส้ก็ได้ แต่ยังบ่ทันลงครับ แต่ว่าฝนมานะครับตอนนี้ โอ้ย ตาย ตาย ฝนตกนะครับผม สมแบ สมแบหันหน้ามาเนี่ย โอ้ย แซมสมแบนะครับ สามแต้มนะครับ หาที่สองท่านใดอยู่นี่
ได้จดคู่
เอ้ย
จดคู่เด้อครับที่สอง
เบิดมัน
โอ้ นกเขาเทียมแล้วเขามา แล้วนี้ผัดฝนมาบัดนี้
จดคู่ได้บาดนี้
คือบ่หมานตาย
จดคู่สิ่งที่สอง
ที่สองนะเนาะ
เออ สิได้อีกอยู่ จักหลักอยู่
แรงนะ
ข่อย พอดีข่อย
ฝนเซาซะก่อน
ครับ พอดีได้
สายลุงนะครับ สายลุง
สิ่งหยังมึง มึงสิ่งสองคนมึงเลย
สายลุงยางงาม
เอาที่ห้าบ่
ใหญ่ว่าผมดูลงแท้
เอ้ย มาลุ้นๆ ครับผม ฝนจะเซาง่ายบ่นี่
ไหนมันอยู่ไสนกป่า
ครับผม ฝนเซาแล้วนะครับผม ก็ค่ำพอดีครับ 5 โมงนะครับ
เสียงดูหน่อย
แซมนี่คือนมย่านนะครับ สามแต้มนะครับผม
ดูหน่อย
ข้าวคั่วแต้มหนึ่ง กำไรแต้มหนึ่งนะครับผม ฟ้าประทานแต้มหนึ่งนะครับผม
ดูใหญ่
ส่วนสองคนนี่แห้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย แห้วนี่
สเตตัสก็แห้วนะครับ
มีแต่ของแท้
ครับ
แซ่บ แซ่บเก่า โอ้ แห้ว แซ่บเก่า
เบิ่งบรรยากาศนะครับ เขาก็จะเดินทางกลับเลยแหละครับ
ได้สามตัว
หน้าแซ่บนะครับ นมย่าน หมานเป็นหมาน เนี่ย ฝนขึ้นมาอีกแล้วว่าสิกลับ
งาน
เขาก็จะถิ่มท้ายกันไปด้วยคลิปของเจ้าฟ้าประทานนะครับผม อัดกันกับนกป่านะครับ อย่างดุเดือด อย่างเมามันเลยนะครับ ซ้ำสิถืกได้นะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันนะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้นำเนนะครับผม ฝากติดตามสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำเนนะครับผม คืนมันหมานเฮาก็ยังมีคือเก่านะครับผม นกต่อนกฝึกก็มีนะครับ ใผต้องการแบบใดก็โทรเข้ามาเว้ามาคุยได้นะครับผม กิ้งก้างกระแลบแก็บกันเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม
ยังล่ะ
โอเคแล้วครับผม
กำไรก็แต้มหนึ่ง
ก็สิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างนะครับผม ก็สิเดินทางกลับเลยนะครับผม ฟ้าฝนบ่เป็นใจก็ค่ำพอดีแหละครับผม 5 โมงแลงนะครับผม
มาแล้วเตี้ย
โอเคครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับผม ไป ณ โอกาสนี้นะครับผม ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สุขุสุขคนนะครับผม จัดนมย่านนะครับ <laughs> ไปชมคลิปของเจ้าฟ้าประทานกันได้เลยนะครับผม อัดเงานกป่าอย่างดุเดือดนะครับผม ไปชมกันเลยครับ บ๊ายบาย ว่าแล้ว เย้สัตว์ ตายบ่มึง คือเก่งแท้ อัดลูกชายกูจนหัวหยึงหมดอรด ฟ้าประทานนะครับ โอ้ เป็นภาพกีฬามันๆ นะครับ ขนแตกสะนาโมนะครับผม จวดๆ ครับ เจ้าฟ้าประทาน